ลิงก์รับทรัพย์ ช่องทางหาเงินทางใหม่ ง่ายๆที่ใครก็สามารถทำได้ เพียงแค่แนะนำเพื่อน คุณก็จะสามารถสร้างรายได้ได้อย่างมหาศาล ทุกการเดิมพันของเพื่อน คุณจะได้รับส่วนแบ่งแบบไม่มีเงื่อนไข ไม่ว่าเพื่อนคุณจะเล่นได้หรือว่าเสีย ยิ่งชวนมากคุณก็ยิ่งได้มาก นี่แหละครับ ลิงก์รับทรัพย์
สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดค่ายหนังสูญ 18 ล้านทำชีวิตพระพลโยงพญานาคลุงพล ทีมข่าวสืบทราบว่าประวัติของพระพลอธิปัญโยยังเคยโด่งดังจนเมื่อปีพ.ศ. 2561 บริษัทผลิตภาพยนตร์บริษัทหนึ่งทุ่มเงินกว่า 18 ล้านบาทเพื่อนำไปสร้างเป็นภาพยนตร์เกี่ยวกับความเชื่อของคนในภาคอีสานสิ่งลี้ลับเหนือธรรมชาติที่ยังพิสูจน์ไม่ได้อย่างเรื่องของพญานาคและมีกำหนดฉายไปเมื่อ 22 พฤศจิกายน 61 ที่ผ่านมาโดยภาพยนตร์เรื่องนี้ชื่อปาฏิหาริย์แก้วนาคราชและมีชื่อเดิมว่าบุญเฮ็ดบุญสางผลิตโดยบริษัทคีตนครเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัดได้วัดราชวัฒน์ทิติวรดากูลมาเป็นผู้กำกับภาพยนตร์และเต้วันเฉลิมวัฒนวรกิจกุลทำหน้าที่เขียนบทภาพยนตร์หนังเรื่องนี้เป็นแนวดราม่าแฟนตาซีเรื่องบอกเล่าเรื่องราวของพลรับบทโดยนักแสดงชื่อดังนิวชัยพลภูพาสเด็กชายในต่างจังหวัดผู้ขยันตั้งใจเล่าเรียนและมีความกตัญญูแต่เพราะปัญหาในครอบครัวจึงทำให้ชีวิตต้องถึงจุดพลิกผันและหันเหเข้าสู่วงจรของอบายมุขชีวิตของพลต้องพบกับความล้มเหลวแบบสุดๆจนกระทั่งถึงจุดจุดหนึ่งเมื่อพลตัดสินใจก้าวเข้าสู่พระพุทธศาสนาด้วยการบวชเป็นพระสงฆ์และได้ครอบครองลูกแก้วพญานาคจนกลายมาเป็นพระนักสร้างที่มีผู้คนชาวอีสานให้ความนับถือมากมายมาจนถึงปัจจุบันนั่นเองในขณะเดียวกันลูกแก้วพญานาคยังก่อให้เกิดเรื่องราวปาฏิหาริย์ความรักโลภโกรธหลงทีมข่าวพูดคุยกับเจ้าของบริษัทคุณนิดมานิตสอนแก้วอายุ 46 ปีเล่าให้ทีมข่าวฟังว่าเหตุผลที่เลือกนำประวัติชีวิตของพระอาจารย์พลมาสร้างหนังเพราะตนรู้จักและเคารพศรัทธาในพระอาจารย์เดินทางไปสักการะท่านที่วัดเป็นประจำอยู่แล้วและในช่วงปี 58 สามีของตนที่อยู่ด้วยกันมากกว่า 30 ปีเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งท่อน้ำดีทำให้ตัวเองสติแตกเนื่องจากหนี้สินที่มีอยู่ในตอนนั้นเยอะกว่า 10 ล้านบาทบวกกับธุรกิจที่กำลังทำก็ต้องขับเคลื่อนต่อแต่กลับไม่มีหัวหน้าครอบครัวเหลือเพียงแต่ตนที่เป็นเพียงแค่ผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งช่วงนั้นทำให้ทำงานไม่ได้อยู่ประมาณ 2-3 เดือนชนิดที่ว่าเผลอเจอหนักเดินทางไปไหนก็เห็นคนอื่นเป็นสามีหมดนั่งเฉยๆไม่ได้นอนก็นอนไม่ได้เพราะทุกที่จะทำให้คิดถึงแต่สามีไม่ต่างอะไรกับคนบ้าจึงตัดสินใจบอกกับลูกว่าไม่ไหวแล้วอยากขึ้นไปปฏิบัติธรรมในวัดจึงนึกถึงพระพลก็เลยไปหาท่านอยู่ประมาณ 2-3 ครั้ง ครั้งละ 7 วันตั้งแต่เวลา 19 นาฬิกาจนถึงเวลา 2 นาฬิกา โดยมีอยู่วันหนึ่งพระอาจารย์บอกกับตนว่าอยากสร้างภาพยนตร์เกี่ยวกับประวัติของตัวเอง ซึ่งตอนนั้นตนก็มองว่าเป็นเรื่องที่สมเหตุสมผล จึงกลับมาปรึกษาครอบครัว และให้ท่านเล่าประวัติให้ฟัง ซึ่งทุกอย่างก็ตรงกับตัวละครในเรื่องคือ เป็นเด็กชายคนหนึ่งที่เกเร มีปัญหาครอบครัว ทะเลาะกับพ่อแม่ จนต้องหนีออกจากบ้านมาอยู่กรุงเทพ มีความรัก แล้วก็มีเหตุให้มาบวชเป็นพระ และพระอาจารย์ก็เอ่ยขึ้นมาประโยคหนึ่งว่า โยมเจ๊ถ้าทำหนังแล้วมีกำไร อย่าลืมมาสร้างศาลาปฏิบัติธรรมให้กับวัดนะ ด้วยเหตุนี้จึงทำให้ตนคิดว่าการสร้างภาพยนตร์ครั้งนี้ อาจจะทำให้ได้กำไร แล้ววันหนึ่งจะได้นำเงินไปสร้างศาลาปฏิบัติธรรมสำหรับคนที่เดินทางมาเช่นตน เพราะตอนที่ตนขึ้นไปปฏิบัติธรรมก็ไม่มีที่นอน หลังจากนั้นเมื่อตนสติดีขึ้น ก็มีโอกาสได้ขึ้นไปปฏิบัติธรรมบ้างเป็นครั้งคราว แต่ไม่ถึงเหมือนเมื่อก่อน นอกจากนี้คุณนิดยังยืนยันว่าเท่าที่ตนรู้จักกับพระพลท่านไม่ได้มีลูกแก้วพญานาคไว้ครอบครองตามเรื่องจริงๆ แต่ที่ในหนังมีเรื่องราวเกี่ยวกับลูกแก้วพญานาคนั้น มาจากการที่ส่วนตัวเป็นคนปวารณากับพญานาคเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ที่บ้านมีศาลพญานาคไว้สักการะบูชาเป็นประจำ จึงตกลงกับทีมงานว่าจะนำเรื่องราวของพระพลกับพญานาค หรือลูกแก้วพญานาคที่ตนนับถือมาแต่เดิม ประติดประต่อและสร้างเป็นหนังอย่างที่เห็น ปรากฏว่าตนจากการลงทุนเกือบ 18 ล้านบาท ผลที่ได้รับหลังหนังเข้าฉายก็คือขาดทุน รายได้จากหนังที่ฉายในโรงภาพยนตร์อยู่ที่ 80,000 กว่าบาท ขายให้สถานีโทรทัศน์ช่องหนึ่งได้แค่ 100,000 กว่าบาท ขายลิขสิทธิ์ให้ที่อื่นต่อประมาณ 100,000 กว่าบาทเช่นกัน ดังนั้นครั้งนี้ก็ไม่ได้ทำให้เกิดการสร้างศาลาปฏิบัติธรรมตามที่เคยบอกกับพระพลไว้ เนื่องจากหนังขาดทุน หลังจากนั้นตนก็ไม่ได้มีโอกาสไปเจอแบบตัวต่อตัวเหมือนแต่ก่อนกับพระพลอีกเลย เพราะต้องกลับมาโฟกัสธุรกิจที่บ้านเพื่อหาเงินมาทดแทนเงินขาดทุน ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณครับ
วันนี้ผมจะมาสอนวิธีแชร์ทั้ง 3 ช่องทางกันนะครับผมทางแรกครับแชร์ทาง LINE กดแชร์ให้เพื่อนหรือว่ากลุ่มของคุณทางที่2ครับแชร์ทาง Facebook กดแชร์ออกไปสู่หน้า wall แบบสาธารณะหรือว่ากลุ่มต่างๆแชร์แบบที่3เนี่ยคือแชร์แบบคัดลอกลิงก์ Copy ลิงก์ไปแชร์ที่ไหนก็ได้ตามใจคุณเลยครับรีบมาแล้วกันนะครับมาก่อนรวยก่อนครับ